สวัสดีค่ะ จิพามาทำยำปลาหมึกเนาะค่ะแซ่บๆค่ะ อันดับแรกหั่นปลาหมึกค่ะ ลำดับที่สองหั่นผักชีไว้ใส่น้ำยำจ้า ลำดับที่สามหั่นมะนาวเตรียมไว้เนาะค่ะ บีบใส่น้ำยำค่ะ ลำดับที่สี่ตำพริกกับกระเทียมไม่ต้องละเอียดมากพอหยาบๆค่ะ ลำดับที่ห้าลวกปลาหมึกไม่ต้องลวกนานจะทำให้ปลาหมึกแข็งและเหนียวค่ะ นี่คือหน้าตาปลาหมึกที่ลวกเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำกระเทียมดองลงไปค่ะ พอประมาณ ใส่รสดีลงไปพอประมาณค่ะ กะเอาค่ะ ใส่ผงชูรสไม่ต้องใส่มากจะทำให้หัวล้านถ้าใส่เยอะเกินไป ใส่น้ำตาลพอประมาณจ้า ต่อไปปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ บีบมะนาวลงไปเนาะค่ะ สี่ซีกค่ะ เพิ่มรสเปรี้ยวให้กับน้ำยำจ้า สุดท้ายโรยผักชีที่หั่นไว้ลงไป สุดท้ายคนให้เข้ากันและก็ชิมรสชาติค่ะ เสร็จแล้วตักปลาหมึกใส่ถาดให้เรียบร้อยค่ะ และนี่คือน้ำยำที่จะราดลงไปในตัวปลาหมึกเนาะค่ะ ตอนนี้รสชาติยังไม่กลมกล่อมเราก็เลยเพิ่มน้ำตาลลงไปอีกนิดหนึ่งค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายราดน้ำยำลงในตัวปลาหมึกที่ลวกไว้แล้วค่ะ ใส่ลงไปในถาดจ้า เป็นอันเสร็จขั้นตอนการทำยำปลาหมึกจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้องแซ่บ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 